ตั้งกรรมการสอบแล้ว ปมยอดกฐินไม่ถึงล้าน เจ้าอาวาสไม่รับ จากกรณีที่มีการเผยคลิปและภาพในโลกโซเชียลที่ชาวบ้านไม่พอใจเจ้าอาวาสวัดดงสวอง ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี ที่นำเงินกฐินสามัคคีคืนประธาน เนื่องจากไม่พอใจที่ยอดกฐินน้อยกว่าที่คาดหวัง ทำให้พุทธศาสนิกชนต่างงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ชาวบ้านต่างเดือดดาลกับเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งจังหวัดต่างด่าทอด้วยคำหยาบคาย และถึงขั้นจะรวมตัวกันขับไล่เจ้าอาวาสออกจากพื้นที่ เพราะพระเห็นเงินสำคัญกว่าบุญ คุณสุรินทร์บุญเสริม อายุ 60 ปี สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขาสามยอด และประธานทอดกฐินในครั้งนี้ เล่าว่าครอบครัวเพื่อนๆ และผู้มีจิตศรัทธานำเงินทำบุญ 351,387 บาท ไปถวายเจ้าอาวาสวัดดงสวอง ซึ่งตนเองครอบครัวต่างอิ่มบุญกันทั่วหน้า แม้ปีนี้จะน้อยกว่าทุกปี เนื่องจากเศรษฐกิจและเชื้อโควิด-19 ซึ่งคิดว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรจนมาเห็นว่าเจ้าอาวาสวัดโพสต์ข้อความลงในไลน์ว่า ปีนี้ถามโยมว่าได้กี่ล้าน เห็นคนเยอะมาก บอกไม่ถึงล้าน เขาอาจมาดูความสะอาดเป็นระเบียบของวัดเลยลืมทำบุญ เหนื่อยเตรียมงานเป็นเดือน เพื่อให้ญาติโยมเห็นจะได้ช่วยบริจาค ไม่หายเหนื่อยกับสิ่งที่ทุ่มเท ตั้งใจดี ดีใจเห็นคนเยอะมาก แต่ท้อใจกับยอดที่ได้ พระท่านยังโพสต์ว่าเราเอาผ้าไตรจีวรจากวัดไป บอกบุญแล้วเอาเงินจากผ้าไตรจีวรมารวมกับยอดกฐิน ซึ่งสร้างความอัดอั้นตันใจจนบอกไม่ถูก เราคนชอบทำบุญ แต่กลับมาถูกข้อกล่าวหาอมเงิน จนครอบครัวรับไม่ได้ จึงได้ติดต่อกับท่านขอพบเพื่อเจรจา แต่ท่านกลับตัดบทขอคืนเงินให้ โดยไม่สนใจคำคัดค้านของใครด้านพระอธิการวราวุธชินวโร เจ้าอาวาสกล่าวคำขอโทษ รวมถึงประธานกฐิน และนักบุญทุกท่าน โดยกล่าวเพียงสั้นๆ ว่าเป็นความเข้าใจผิด สื่อสารผิดพลาด ซึ่งไม่คิดว่าจะบานปลาย โดยมีพระชั้นผู้ใหญ่หลายท่านกล่าวตำหนิถึงเรื่องดังกล่าวแล้ว ขอยอมรับผิดทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องเงินก็จะขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว จะหาเงินมาทดแทนส่วนที่ขาดหายไปในการทอดกฐินในครั้งนี้จนครบ ส่วนพระครูสิริจริยาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดเสาธงทอง พร้อมคณะสงฆ์ ซึ่งเดินทางมายังวัดดงสวอง เพื่อสอบสวนกล่าวว่า เบื้องต้นตรวจสอบแล้วในโซเชียลและพยานบุคคล รวมถึงพระอธิการวราวุธ เจ้าอาวาสวัดดงสวอง สรุปคือมีมูลเหตุจริง ซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าพระวราวุธเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้าน ตั้งแต่มารักษาการเจ้าอาวาสกว่า 4 ปี สร้างแต่คุณงามความดี ความเจริญรุ่งเรืองให้กับวัดแห่งนี้ ทั้งนี้ได้มอบหมายจากเจ้าคณะจังหวัดให้สอบสวนหาข้อเท็จจริง เบื้องต้นได้กล่าวตักเตือนหรืออาจให้หยุดรักษาการเจ้าอาวาสไว้จนกว่าจะสอบสวนเสร็จสิ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก